อยากให้คุยนะ
เออ อ่าตัวดุเปล่าหน้า
คุยไปถามอะไรก็คุย
อ่า เจริญพรตอนนี้ก็มาที่ ตำบลชัยนาเจริญพรยาย อ๋อ อายุเท่าไหร่นะเนี่ยยาย
นะ
อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
อายุ
จ้ะ
เก้าสิบสาม
ฮะ
เก้าสิบสาม
อ๋อเก้าเก้าสิบสามแล้วเหรอ อ๋อเก้าเก้าสิบสามแล้วเหรอ อ๋อแล้วอยู่กี่คนน่ะ ยายมายาวยาวนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งนี่นั่ง
ลูกเขาก็แยกย้ายไปหมดแล้ว
อ๋อลูกแยกย้ายไปหมดแล้ว อ๋อ
นี่ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้อยู่สองคนนะ
แล้วผัวเขาก็ตาย
อืม
เป็นตายแล้วค่ะ
แฟนตายแล้วอ๋อ
ลูกชายฉันตาย
อ๋อลูกชายยายตายไปแล้วอันนี้อันนี้ลูกสะใภ้
มีหลานสองคน ลูกหู
โยมนะอ๋อแล้ว
มีหลาน
แล้ว แล้วลูกไปไหนอะ
ฮะ
ลูกไปไหนลูกโยมไปไหน
ไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อไปโรงเรียนเด็กไปโรงเรียนเหรอ
จ้ะ
อ๋อ แล้วใครทำงานน่ะ ทำงานน่ะ ใครทำงานน่ะ
ลูกชาย
ลูกสะใภ้กับลูกชาย
อ๋อทำงานนะอ๋อ แล้ว ยายมีบัตรบัตรมีบัตรคน บัตรผู้สูงอายุไหม
บัตร
ได้บัตรไหมได้บัตรไหมได้ได้นะแล้วมีบัตรบัตรมีบัตรประชารัฐไหม บัตรประชารัฐน่ะได้เดือนละสองสามร้อยสี่ร้อยอ่ะได้ไหม
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ต้องถามลูกชาย
อ๋อต้องถามลูกชายนะอ๋อลูกชายไปทำงานนะ
ไปทำ
แล้ว กลางวันยายก็อยู่อยู่แค่นี้นะ
ค่ะ
ขึ้นวันแน่
เท่าไหร่เก้าสิบอะไรนะ
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบกว่าเก้าสิบสามนะยายนะ
อายุนิดเดียว
แล้ว ทำบุญที่ไหนอะทำบุญที่ไหน
นะ
ทำบุญวัดไหน
ทำบุญมาแก้สวรรค์
แก้วสุวรรณ
อ๋อวัดแก้วสุวรรณนะ
แต่ไม่เคยได้ไปเลยบนหมู่นี้ไม่ได้ไปทำมานานแล้วค่ะ
อืม แล้วอยู่นี่ยายสวดมนต์บ้างไหม ยายสวดมนต์ไหมสวดมนต์ไหม
แม่สวดมนต์หรือเปล่า
หืม
สวดมนต์บ้างไหม
ก็สวยมั่งเลย
อ๋อสวดมั่ง <laughs> สวดมั่งนะ อ๋อเคยเคยไปอยู่วัดไหม
เคย
เคยอยู่วัดนะอ๋อตอน
จ้ะ แรกไม่ได้เคยอยู่
อ๋อแรกๆเคยอยู่
ไปใหม่
อ่าแต่ก่อนสาวๆเคยอยู่
อ่า
อ๋อครับเคยอยู่วัดแก้วสุวรรณ
แรกเคยไปอยู่ไปค้างคืนค้างวัน
อ๋อค้างคืนด้วยนะอ๋อดีดีจัง
อยู่ภาษา
อ๋ออยู่พรรษานะ
ภาษาก็ไปอยู่
อืม
อันนี้ถ้าเดินไม่ได้ไปไหนไม่ได้
อาตมาเนี่ยมาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ
จ้ะ
รู้จักวัดเจ้าเจ็ดในไหม
รู้จัก
อ่าวัดเจ้าเจ็ดในนะก็ จะมาทำกิจกรรมโครงการ
จ้ะ
ปันน้ำใจ ปันน้ำใจก็คือเอาน้ำใจมาให้เอาสิ่งของมาให้แก่โยม
อ๋อ
อ่าสิ่งของมาให้โยมก็ผ่านทาง อ่าอบต.นะอบต.ชัยนานะท่านรองวัด
อืม
อ่าเป็นผู้พิจารณานะเห็นว่ายายบ้านยายเนี่ย อ่าเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งของปันน้ำใจ
จ้ะ
นะเดี๋ยวอาตมาจะมีสิ่งของมาให้นะ
จ้ะ
อ่าเอาเอาสิ่งของมา อ่าเอาข้าวสารมา อ่า อ่า นี่เป็น ข้าวสารหอมมะลินะ
จ้ะ
อ่าเป็นเป็นข้าวสารหอมมะลิ อ่าเป็นข้าวสารหอมมะลิ อ่าข้าวสารนะข้าวสารอ่าน้ำ
อืม
มีน้ำมาให้น้ำ
มีมีน้ำมีข้าวให้ใส่
นะน้ำมีน้ำด้วยเดี๋ยวติดคอเนี่ยยาย
<laughs> ไม่มีน้ำไม่มีน้ำใส่คอ
<laughs> กินข้าวต้องมีน้ำ อ่าน้ำ น้ำอ่า อันนี้ไข่ไก่นะ
แต่แรก จ้ะ
กินไหมกินไข่ไหม
กิน
กินนะ
จ้ะ
ปกติทำอะไรกินนะ ไข่ทำอะไรเจียวไหม
อ่าไม่ไม่ไม่เจียว
เจียวเจียวไข่นะ
เจียวมั่งต้มมั่ง
อ๋อเจียวมั่งต้มมั่งอ้าว
ตุ๋นมั่ง
อ่าดีดีกินไข่นะ อ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไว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 
<laughs> อ๋อ
ไม่มีอะไรก็ต้มกินนะ
จ้ะ
อ่าไม่มีอะไรก็ต้มกินนะ อ่า อ้าวปลากระป๋อง
เดี๋ยว
นี่ปลากระป๋องเยอะเลยนะ
จ้ะ
นี่ปลากระป๋องเยอะเลย นะยี่
ทีนี้ไปไหนเขาไม่ไหวไปไหนเขาไม่ไหววัดวาไปไม่ได้ไปไหนที่อยู่บ้าน
อ่าไม่มันต้องไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ได้ปลากระป๋องนะ
เคยเคยต้มให้แม่กินต้มยำกับปูปี
อ่า อ่า นะอันนี้กันอ้าว กุ้นเชียง กุ้นเชียงนะหนึ่งกิโลนะอย่างดีเลยนะเนี่ย
จ้ะ
นะกุ้นเชียงนะ อ่ากุ้นเชียง นี่เป็น น้ำมัน ซอสนะอ่าน้ำมันน้ำปลา นะน้ำมันน้ำปลาอันนี้เป็นน้ำตาล
มีเครื่องครบ เครื่องครบ
นะอ่าเครื่องครบน้ำตาล อ่านมเนี่ยยายเอานมมาให้หนึ่งลังนะ
นม
กินนมไหม
กิน
กินนมนะจะได้กินนมจะได้อายุยืนนะ
จ้ะ <laughs>
อ่ากินนมเอานมไปหนึ่งลัง
นี่ไงนม
อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้นมหนึ่งลังเนี่ย อันนี้ขนม เนี่ยขนมกินขนมไหม
อ๋อ จ้ะ
กินขนมไหม
ขนมอะไร
ขนมเด็กๆกันเลย
อ๋อ
เอาให้หลานก็ได้นะให้หลานให้หลานให้หลาน อันนี้อะไร
แม่เคยซื้อ
อ๋อของใช้ ก็มี
เคย
แฟบมีน้ำยาล้างจานมีสบู่นะอ่า
จ้ะ
น้ำยาล้างจานสบู่อันนี้มันของใช้มีรองเท้ามีนมมีแมสด้วยนะเนี่ยมีแมส
จ้ะ
เวลานั้นใส่แมสนะ
จ้ะ
อ่าใส่แมสใส่แมส
ขอบคุณค่ะ
เยอะไหมยาย
จ้ะ
เยอะไหม
เยอะเลย
เยอะเลยนะอ๋อเยอะเลยนะ มีอีก มีนี่มีอีกนี่มีมีเงินมาให้ด้วย
<laughs>
อ่าเอาไหม ฮะ
ให้ให้ก็เอา <laughs>
เอาให้เอานะได้ได้ได้เอาไว้ใช้นะ
จ้ะ
จ่ายค่าฟงค่าไฟ
จ้ะ
ให้เด็กไปโรงเรียนบ้างนะ
จ้ะ
นะมีเงินมาให้หนึ่งพันนะ
เออ
โอ้ให้ให้หนึ่งพันเลยนะ
จ้ะ
อ่า อ่ายาย
หลานหลานหลานลูกของลูกชายลูกชายก็นี่ไปโรงเรียน
อ่าเอาให้เด็กไปโรงเรียนนะแล้วก็ซื้อกับพงกับข้าวหมูได้นะหมูปลาแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ
สองคน จ้ะ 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 จ้ะ
อ่าเหลือนั้นก็เอาไปทำบุญทำทานนะ อ่า ดีใจไหมยาย
แม่ดีใจ
ดีใจนะอ๋อ มีมีคนเคยมาให้เยอะๆอย่างงี้มีไหม
กินไปนาน
กินไปนานนะกี่เดือนเนี่ยกินไปเนี่ยหลายเดือนนะ
ไม่มีใครมาให้ค่ะ
อ๋อไม่เคยมาให้
ไม่มีเลย
เลย นี่อยู่ไปได้หลายเดือนนะเนี่ย
ฮะ
อยู่ไปได้นานเลยเนี่ยกินไปนานเลยนะ
จ้ะ
นานแล้วค่ะ
เนี่ยของหมดนี่ประมาณสี่ห้าพันนะเนี่ย
อ่า
อ่าสี่ห้าพันบาทนะเนี่ย
อืม
อืม
จริง
นี่
ลำบากก็เด้อ
ก็เอามาปันน้ำใจนะแบ่งเบาความทุกข์ให้ยายมั่งนะ
จ้ะ
อ่าแบ่งเบาความทุกข์ไป
ก็ดีแฟนเขาตายมาสองปีสามปีแล้ว
อ๋อแฟนตายไปแล้วนะ
ตายแล้วอยู่ตัวคนเดียวกับหลานสองคน
อ๋อ อืม เอาละวันนี้ฉันต้องกลับก่อนนะยายนะ
จ้ะ
อ่า
ขอบคุณจ้าเธอจะคุณให้
จ้าเจริญพรจ้ะ